หวานกันแบบฉ่ำๆอิ่มไปแบบจุกๆครับก็ยินดีด้วยครับสำหรับสมาชิกฟิวคิลเลอร์พาร์ทในครอบครัวครับสามตัวนะครับเน้นๆชัวร์จริงครับมาตามนัดหมดเลยไม่ว่าจะเป็นตัว วี พี อย่างเมาโมตัวหน้าช่องอย่างปารีสครับตัวงานเช้าอย่างนีเวลโอบอยนะครับไม่ทำให้ผิดหวังจริงครับถึงแม้ฟุตบอลจะน้อยแต่ยังคัดให้แบบร้อยเปอร์ครับวันนี้ก็สองคู่นะครับหน้าช่องที่อยากจะมาพูดคุยก็สวัสดี เอฟ ซี ฟิวคิลเลอร์พาร์ทด้วยส่วนใครที่ยังอยากนะครับเข้าชมรมผมสามารถไปที่หน้าช่องได้จะมีทางเข้าหรือว่าอ่านรายละเอียดตามนั้นเลยนะครับวันนี้นะครับอยากให้มองไปที่คู่แรกครับวันนี้จะเป็นฟุตบอลรัสเซียครับครับฟุตบอลถ้วยนะครับเจ้าบ้านอย่างเซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์กครับวันนี้จะเปิดบ้านพบกันมาเยือนของด้านนะครับ ซี เอส เค เอ มอสโกครับก็ถือว่าเป็นสองนะครับโค้ชทีมนะครับในลีกของรัสเซียเลยนะครับผลงานของทั้งสองสโมสรถือว่าดีด้วยกันทั้งสองทีมนะครับชนะสามนะครับเสมอสองด้วยกันนะครับเหมือนกันเลยนะครับต้องบอกว่าด้วยผลงานนะครับฟอร์มแล้วก็อีกหนึ่งอย่างครับสกอตเดฟนะครับสภาพความพร้อมวันนี้เจ้าบ้านอย่างเซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์กครับไม่มีตัวผู้เล่นอาการบาดเจ็บเพิ่มเติมหรือว่าหนักอะไรมากกว่านั้นเลยแล้วก็วันนี้ครับเป็นการที่ว่าชิงไหวพริบชิงเหลี่ยมกันครับวันนี้เป็นการพบกันในฟุตบอลถ้วยแต่วันนี้ในเรื่องของราคาครับออกมาอย่างชัดเจนให้เจ้าบ้านอย่างเซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์กครับดูดีกว่าครึ่งควบลูกครับวันนี้ค่าจะเชียร์ผมยังว่าภาษีแล้วก็การที่ลงเล่นในบ้านพวกเขาอย่างเซนิตวันนี้ผมว่าสามแต้มนะครับในบ้านเป็นฟุตบอลถ้วยไม่น่าพลาดอย่างแน่นอนครับวันนี้อยากให้เชียร์ไปด้านเซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์กครับส่วนคู่ที่สองนะครับเจ้าบุญทุ่มครับวันนี้จะลงเล่นในบ้านหรือว่าจะพบกับทางด้านของอินเตอร์มิลานครับในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับต้องบอกว่ามาถึงรอบรองชนะเลิศก็แล้วนะครับเมื่อหนึ่งคู่วานนะครับเราทายผลให้ถูกครับเป็นทางด้านปารีสเทียวชนะได้วันนี้จะเป็นบาร์ซ่าแล้วก็อินเตอร์มิลานครับจะพบกันครับก็ต้องบอกว่าด้วย squad depth ก่อนเลยครับดีด้วยกันทั้งสองสโมสรนะครับถ้าจะให้พูดถึงตัวนักเตะแน่นอนครับผมสามารถพูดได้อยู่แล้วแต่ว่าในคลิปครับอยากจะมาย่อๆให้นะครับแน่นอนครับบาร์ซ่านัดล่าสุดเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเพิ่งจะเล่นหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีกับทางด้านมาดริดที่ผ่านมาแล้วก็เอาชนะมาได้ส่วนทางด้านของอินเตอร์นะครับโชว์ผลงานในเกมลีกนะครับสามเกมหลังสุดของพวกเขานะครับไม่สามารถคว้าชัยชนะได้เลยอันนี้น่าจะเกี่ยวกับความมั่นใจหรือเปล่าแต่ว่าครับเรทราคาวันนี้ครับให้ท่านเจ้าบุญทุ่มอย่างบาร์เซโลนาครับดูดีกว่าที่หนึ่งช่วงตัวแล้วผมว่าวันนี้เป็นรอบน็อกเอาท์แล้วแล้วก็ผมว่าทั้งสองทีมครับเน้นแน่นอนแล้วก็บาร์ซ่าตอนนี้ครับจะไม่มีท่านโรเบิร์ตเลวันดอฟกี้นะครับกองหน้าตัวเก่าที่มีอาการบาดเจ็บอยู่ผมว่าส่งผลกระทบอย่างแน่นอนแล้วก็มุนท่านอินเตอร์มิลานครับสภาพความพร้อมถือว่าค่อนข้างดีมากๆอาคารคาราลูกูเอลิกมาทิตยานนะครับเลาตาโรมาติเนสมาคัตตุลามนะครับหลักๆเก่าๆวันนี้ยังอยู่ครบแล้วผมเชื่อว่าบาร์ซ่าครับวันนี้บังคับแพงจนเกินครับบังคับแพงจนเกินไปครับหนึ่งช่วงตัววันนี้ผมอยากเชียร์ไปทางด้านอินเตอร์มิลานจะเชื่อว่าแพ้ไม่เกินหนึ่งเม็ดดีไม่ดีวันนี้นะครับจะยันเสมอแล้วเซอร์ไพรส์ชนะบาร์ซ่าได้เลยครับวันนี้นะครับอยากเชียร์ไปด้านอินเตอร์มิลานสองคู่นะครับหน้าช่องวันนี้ครับอยากเชียร์ไปทางด้านของนะครับเซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์กแล้วก็ทางด้านของนะครับอินเตอร์มิลานครับส่วนใครที่อยากได้แนวทางเพิ่มเติมครับติดตามได้ที่หน้าเอ่อหน้าช่องครับจะมีทางเข้าอยู่สำหรับวันนี้ดูบอลแบบมีความสุขครับขอบคุณครับ